สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยฟรีดาวน์นำเสนอคันอีกแล้วนะคะ คันนี้ top สุดของรุ่นเลยนะคะ Nissan Note 1.2 VL เกียร์ออโต้ปี 2017 ค่ะ คันนี้เป็นรถมือแรกนะคะ ไมล์20,000 แท้ๆนะคะ book service ครบเลยค่ะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ ไมล์20,000 แท้ๆค่ะ อันนี้รับประกันเลขไมล์ให้เลยนะคะ เป็นรถมือแรกเลยค่ะ หายากมากๆค่ะ สภาพนี้นะคะ แล้วก็ถ้าตัว top สุดนะคะ จะมีกล้องรอบทิศทางค่ะ นี่นะคะ เป็นกล้องรอบทิศทางเลย แอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะพวงมาลัย multifunction full option เลยค่ะ เป็นรถอีโก้คาร์ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กอีโก้คาร์5ประตูนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ 1.2 VL ปี 2017 ค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะนะคะ เบาะสามารถพับได้ต่างหากนะคะ เอาไปขนของนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะคะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมนะคะ เบาะผ้านิ่มมากเลย แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทอีกต่างหากนะคะ Nissan Note 1.2 VL เกียร์ออโต้ปี 2017 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ